สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่างเก่าๆนะครับก็สิให้น้องวาเลน จับลูกปิงปองให้โชคนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกหก นี้นะครับ ความ เลขก็เพิ่งออกไป วันนี้นะครับตอนงวดนี้ก็สิให้น้องวาเลนจับลูกปิงปองให้ บางครั้งก็จะเป็นโชคเป็นลาภหรือจังใดก็ให้ดูไว้เป็นสีสันบันเทิงนะครับ ดูความ <laughs> ดูไปนะครับเพราะว่าเป็นที่บันเทิงก็ได้นะครับ เป็นความสนุกสนานนะครับ บางที่อาจจะเป็นโชคนะครับให้น้องวาเลนเป็นผู้คณะนี้ก็น้องวาเลนก็พร้อมแล้วลูกเปียงปองอยู่ในไหเนี่ยครับไหไหโบราณนะครับ ไหตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นพุ่นล่ะครับก็มีลูกปิงปองอัน สองชุดนะครับ แต่ละชุดนี่ก็ตั้งแต่เลขหนึ่งฮอดเลขศูนย์นะครับ มีสองชุดนะครับ แล้วก็บรรจุลงไปในไหนะครับ แต่ก็ที่น้องวาเลนเป็นผู้จับให้โชคนะครับลูกปิงปองว่าสิได้ตัวใดนะครับเอาบัดนี้น้องวาเลนก็พร้อมแล้วนะครับลูกปิงปองก็พร้อมแล้วอยู่ในไหโบราณนะครับ ที่บรรจุอยู่ในในไหนะครับ เป็นลูกดังที่กล่าวไว้นะครับ สองชุดนะครับเอาบัดนี้ก็ต่อไปนี้ก็จะให้น้องวาเลนเป็นผู้จับให้นะครับเทียเทียละขึ้นมาเทียละลูก เอาเรียกกัน สามตัวข้างบนก่อนนะครับเอาวาเลน บริกรรมคาถาไว้บนว่าเมื่อขึ้นรับตารถดีๆอืม เอาบริกรรมเออเอากำลังบริกรรมคาถาเอาว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาบัดนี้ก็สิให้ น้องวาเลียนนี่จับ ลูกปิงปองนะครับเพื่อว่าสิ ให้ลูกเป็นโชคเป็นลาภในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมหกหกนะครับน้องวาเลียนที่จับเป็น เลขหลักร้อยก้อนเอาสามตัวก้อนเนาะ เอาบริกรรมแล้วก็เรียบจกแรกยกมือใส่หัวยกมือขึ้นใส่หัวก่อนอ่าเอาจกลงไปเอาเอาเอามามาลูกเดียวเด้อจกมา ควรควรได้ลูกเดียวแล้วบ่ เอา ได้มาแล้วหนึ่งแล้วเป็น เป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งไทยนะครับ ครับเป็นเลขหนึ่ง เอา เอาลงไปอีกเมื่อก่อนเดี๋ยวบานนี้ก็จับตัวที่สองเด้อให้อัน คนเท่ากันคนเข้ากันคนเข้าเออนั่นเออเออนั่นคนเข้าไปคนโดนคนโดน อาจารย์มาตัวที่สอง อ่ะตัวที่สองได้มา เลขละสิบ อ๋อ ตัวที่สองนี่เป็น เป็นเลขเก้านะครับ เป็นเลขเก้าเอาเดี๋ยวก่อนมาเล่น ได้แล้วเป็นหลักร้อยเป็น เลขหนึ่ง แล้วก็หลักร้อยนี่เป็น โอ้หลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง หลักสิบเป็นเลขเก้านะครับเอาล้วนกัน บาดนี้จับเลขแล้วหน่วยบาดนี้คนเข้ากันคนโดนโดนคนโดนโดนคนโดนโดนเออคนโดนโดน ขึ้นมา เลขหยัง ได้เลขศูนย์ ได้เลขศูนย์เลยหลักร้อยหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเอาเขียนไว้เขียนไว้สิลืมนะครับเอาลงตะก่อนเอาลง เอาหนึ่งเก้าศูนย์ เส้นละปากกาพ่อใหญ่เขียนไว้ มันยังบ่ลืม <laughs> คนโดนๆคนโดนๆจะพาจกขึ้นได้อ เดี๋ยวอย่าพาจกขึ้นอย่าพาจกให้พ่อใหญ่เขียนแล้วก่อน เอาบัดนี้ก็น้องว่าเลขกำลังบริกรรมคาถานะครับแล้วที่จกเอาไป <laughs> เลขข้างล่าง <laughs> อ๋อ อันนี้จกมาตัวเดียวเด้อลูกละคนโดนๆเศร้าลงไปโดนๆคนโดนๆเอาขึ้นมาลูกหนึ่ง อ่าเอาเลขหลักสิบเด้อเด้อข้างล่าง เห็นไหมตัวไหน นี่น้องว่าเลขจับมาแล้ว ได้เลขห้านะครับเลขห้าเลขห้าไทยนะครับ <laughs> เลขห้าไทยเป็นเลขหลักสิบของเลขข้างล่างนะครับ อ้าวเลขห้าเขียนไว้ก่อน เอาจับลงตะก่อน เป็นเลขห้า เลขล่างเอาประนมมือขึ้นยกอีกลูก ยกอีกลูกหนึ่ง นบมือซะก่อนประนมมือซะก่อนเออนั่น บริกรรมคาถา อุเยอะเยอุเยอะเยอุเยอะเยเอาเอาจับลูกสุดท้ายวันนี้คนคนลงไปเอามือ เศร้าลงไป จับขึ้นมาจะไปซองไหมล่ะ ขึ้นมาจะเหลียวเบิ้ง บุ๊บเอาเรียกยัง อ่ะ ไม่ได้เลขเจ็ดนะครับ <laughs> ได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวก้อนคือเลขหาหาเจ็ดนะครับอ่าน้องเลขจับให้เป็นเลขหาเจ็ดครับ หาเก็บ ครับก็เป็นอันว่าน้องวาเลียนนะครับได้จับ ลูกปิงปองนะครับครบจำนวนนะครับก็เป็นจังซี่นะครับนี่ ครับ น้องวาเลียนจับลูกปิงปองให้โชคงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับ ก็จับได้เลข สามตัวข้างบนก็มีหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ เลขสองตัวข้างล่างก็ห้าเจ็ดนะครับ ก็ หวังว่าคงสิเป็น โชคเป็นลาภนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับก็ ครับก็ให้ดูไว้เป็นสีสันบันเทิงนะครับเด้อ เดี๋ยวคุณไปความสนุกสนานก็ว่าได้นะครับเพราะว่าน้องวาเลียนก็เคยจับให้ก็บางครั้งก็มีโชคนะครับ บางนี่ก็โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่ได้จับ ไหนี่ก็เป็นไหโบราณนะครับไหโบราณนี่ตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ่นละครับก็มาบรรจุลูกปิงปองไว้ ยี่สิบลูกนะครับแล้วก็ มีแต่แต่ละชุดนี่ก็ยี่สิบลูกเลยเป็นสองชุดนะครับชุดละ สิบลูกนะครับก็ได้ดังดังที่เห็นนะครับครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คงสิได้เห็นได้เห็นได้ฟังได้ชมแล้วนะครับครับสำหรับผม ก็สิขอ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่าๆไป ครับ น้องมาเล่นก็จับลูกปิงปองให้นะครับ ให้โชคนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับ ตุลาคมหกหก นะครับ เลขข้างบนก็ได้สามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ สองตัวก็ห้าเจ็ดนะครับในงวดวันที่ สิบหกตุลาคมหกหกนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับวันที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ครับ ก็หวังว่าคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ